สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับนกอีกแล้วเด้อจ้าในช่องกินแซ่บโชว์บายนก เอ่อ มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะบางคนก็หยุดบางคนทันได้หยุดเอ่อ มื้อนี้เอ่อเป็นมื้อ หวยออกนำจ้ะ มื้อโชคลาภ มื้อนี้นกสิพามากินเอ่อซุปหน่อไม้เด้อจ้ามื้อนี้ ซุปเอง วิธีทำก็บ่มีดอกจ้าแล้วก็สิมีหมูทอด ผักก็บ่มีหยังหลายจ้ามีเอ่อ ผักผักชีลาวจ้ะแล้วก็ ผักกาดขาว แล้วก็สิมีข้าวเหนียว ก่อนสิไปกินกันเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะเด้อ มาพี่น้องจ้ามาชิมกันเลยจ้ะบัดนี้รสชาติก็สิจัดจ้านคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ก็อากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะมื้อนี้ ซุปเอง อืม แซ่บค่ะ บ่ได้ออกไปตลาดดอกจ้ะ สิมีในตู้เย็น หมูทอด ต่างจังหวัดกลับบ้านเนี่ยเห็นข่าวว่ารถติดเนาะจ้ะ เดินทางกันปลอดภัยแล้วจ้ะเด้อ อืม คิดอยากซุปหน่อไม้จ้ะ ก็เลยจัดเลยมื้อนี้ โควิดก็หลายเนาะพี่น้อง บ่เซาจักเทื่อ มีสายพันธุ์ใหม่มาเลย ไปไสมาไสก็ระวังยากเนาะ บรรยากาศฝนคือสิตกเลยพี่น้อง แต่บ่หนาว หน้าหนาวอิหยังบ่คือบ่หนาว ซุปใส่ เอ่อ บ่ อันนี้บ่ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้า บ่ค่อยมักใส่ข้าวคั่วปานใด แล้วแต่คนมักเนาะ สำหรับนกถ้าใส่ข้าวคั่วมันสิแบบ เวลากินแล้วมันสิเป็นจั่งใด บ่ถูกปากจ้ะ มักแบบนี้ อืม หมูทอด ผักชีลาวเข้ากันดีค่ะหอม ใส่อ่อมก็แซ่บเนาะ ผักชีลาวนะ บ่ได้ไปตลาดจ้ะก็เลยเอา กับข้าวที่มีในตู้เย็นล่ะ คุยเอาคำใหญ่ๆเนาะ หอมพวกเครื่องเคียง พริกพริกขั่วหอมขั่วกระเทียมขั่ว ตำใส่เนาะแซ่บ หอม ไปแล้วค่ะ สำหรับ คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยของมื้อนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ